ก็กราบสวัสดีครับ ผมตอนนี้กับผมเต้แค่นี้กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ได้มาซื้อชักโครกทั้งหมด สาม ตัวนะครับผม ก็จะขนขึ้นรถยนต์ MG EP นะครับผมมา เรามาดูการจะขนพอกันไหมนะครับผมไปเลย นี่ก็เป็นหลัง รถนะครับผมกระโปรงหลังเนาะ โดยเดี๋ยวผมอาจจะพับเบาะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนจะเอาขึ้นกันนะครับ ก็จะมีเช็ค คิว ซี กันนิดนึงนะครับ เช็คของนู่นนี่นั่นว่าแตกหักอะไรไหม ก็ที่นี่ที่ผมซื้อก็ที่ Home Pro นะครับผม ที่ยกอยู่ก็พี่เมฆนะครับ นี่ บริการดีมากนะครับผม Home Pro พระรามสองครับ ก็หลังจากเช็คนู่นนี่นั่นทั้งหมด สาม กล่องเรียบร้อยก็เราไปขึ้นรถกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็เริ่มยกขึ้นรถกันแล้ว ตอนแรกก็หาวิธีไว้ก่อนนะครับ ว่าจะไว้มุมไหนกันเนาะ ลองมุมนี้มันจะได้ตัวเดียวนะครับ แต่ทีนี้เราเราเราต้องตั้งขึ้นไปนะครับ พับเบาะ ก่อนแล้วก็ตั้งขึ้นไป นี่ครับลักษณะนี้นะครับผมนี่ ก็จะแทงขึ้นมาอย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวอีกตัวเราก็จะวางแนวขวางนะครับ นี่ ก็จะพอดีกันเลย อ่าตัวนี้เราจะต้องดันมาหน้านิดนึงนะครับ อ่านี่ดันเสร็จแล้วก็ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สามอันนะครับผม สามชุดอยู่ในรถ MG EP ได้สบายสบายนะครับผม ความกว้างของตัวชักโครกประมาณยาวประมาณ เจ็ดสิบ กว้าง สี่สิบ สูง หกสิบ ได้นะครับ โอ้โห ขึ้นได้สบายครับ สามชุดนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แทงมาแล้ว เคยขนของยาวกว่านี้นะครับ ถึงหน้ากระจกเลยเนาะ มียาวกว่านี้ เป็นไม้เชิงชายนะครับ ก็ขนมาแล้ว นี่รูปทรงภายนอกก็คุ้มค่าจริงๆครับ ผู้รับเหมาอย่างเรา สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย